จะทำยังไงก็ได้ ให้รันวีกับสุมานแยกจากกันเร็วที่สุด จากนั้นเธอก็จะได้แต่งงานกับลูกชายของฉัน และมาเป็นสะใภ้ของตระกูลเรา
ไม่ต้องห่วงนะคะ
<laughs> เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
รักครั้งแรก มันลืมไม่ได้ง่ายๆหรอกนะคะ
แหม เธอขึ้นกล้องดีนะเนี่ย
และรันวีก็เคยบอกกับฉัน
สวยจนใครๆก็เทียบไม่ติดเลยนะเนี่ย
ว่าฉันเป็นรักแรกแล้วก็รักสุดท้าย
สิทธุราเธอรู้อะไรไหมเธอพลาดครั้งใหญ่แล้วล่ะ
คุณแม่ไม่ต้องห่วงค่ะ คอยดูเถอะ
เธอน่าจะไปเป็นนักแสดงอยู่นะ
ฉันจะทำทุกวิถีทางให้รันวีเข้าใจเอง
แบบนั้นคงดังระเบิดแน่ๆ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันกลวตี
ว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆให้ฉันอยู่
<laughs> บ้าตรงไหนฉลาดต่างหาก นี่เป็นคลิปดีๆที่ฉันถ่ายมาเองเลย แหม ฉันเก็บภาพบทสนทนาลับๆของเธอกับโซนาลีตอนที่แอบวางแผนไว้หมดแล้วล่ะถ่ายตอนพวกเธอกำลังวางแผนกันพอดีเลย
กล้าดียังไงเธอถึงกล้ามาแอบถ่ายวิดีโอตอนเราคุยกันแบบนี้
เปล่าสักหน่อย อย่าเพิ่งโมโหสิ <laughs> ในวิดีโอนี้เธอดูดีจะตายรู้หรือเปล่าล่ะเอาแบบนี้ดีกว่านะเอาคลิปนี้ไปให้ทุกคนดูดีกว่าพวกเขาจะได้เห็นว่าเธอขึ้นกล้องสวยมากแค่ไหนกันนะ <laughs> เมื่อกี้เธอว่าไงนะ
เดี๋ยวก่อน เธอทำแบบนี้ทำไม
แบบนี้ค่อยน่าคุยกันรู้เรื่องหน่อย อย่าได้แม้แต่จะคิดเล่นอะไรสกปรกสกปรกกับชีวิตลูกๆของฉัน ไม่งั้นทุกคนในบ้านจะได้เห็นกันหมด <laughs> ฉันนี่ถ่ายเก่งจริงๆ <laughs>
เธอคิดว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่าฉันแล้วสินะกลวตี ฉันจะหักแข้งหักขาของเธอแล้วส่งเธอกลับไปอยู่ในที่ของเธอซะฉันขอสาบานด้วยเกียรติของสินธุรามิตาเลย
ให้รักบันดาลใจ จันทร์ถึงศุกร์เวลา 3 ทุ่มครึ่ง